ดีก็ต้องต้องซื้อแหละไม่ลองก็ไม่รู้เขาก็ดีลองหมด
ครับ ครับ
มันปวดหัวเข่าแป๊บๆค่ะแล้วปวดหลัง
ปวดหลัง
ค่ะแล้วหัวเข่าก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
สั่งไปสามกล่องครับเริ่มทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีกว่าเดิมอ่ะ
รู้สึกมันดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นตั้งแต่
ค่อยๆดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเออ
ดีเรื่อยๆ กล่องแรกก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มันหายปวดแล้วข้อมันก็ไม่มันไม่ก็ไม่ตึงแล้วมันก็ค่อย
หายปวด ข้อไม่ตึง
มันก็ค่อยยืดได้
ยืดได้
มันก็ไม่เข็ดแป๊บๆที่หัวเข่า
อืมครับ
หัวเข่าก็แก๊กก็แก๊กก็เริ่มมันเทาลง
มันเทาลง
หลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง
รถชนกัน
รถชน
อ่ารถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
ไหนเอ่ย
เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์ไป
แสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้วเขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมาลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
ครับ อ๋อ อ๋อ แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้าเบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
ปวด หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
อ่าแต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้มหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่คือเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีเลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
นะ ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะ
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ต้อง อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
<laughs> ใช่ อ่ายืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีโอ้เดินสบายเลยนะครับคุณป้าแต่ก่อนนี่ลุกนั่งนี่ลำบากเลยเนาะ
เมื่อก่อน ก่อนเมื่อก่อนเลยอย่างนี้ลูก
อ๋อต้องขยับทีละก้าวทีละก้าว
เพราะว่าค่าเรื่องผ่าตัดใช่ไหมหมอต้องหมอว่าให้ไปเดินทีละแบบนี้แบบเหมือนเด็กหัดเดินนะแต่ว่าตอนนี้ได้พอไปได้แบบนี้ได้
ครับ อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลย
ปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดโอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
ครับ ห้องน้ำห้องท่า โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดีเลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินทานไปวันแรก
ครับ
ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้า
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
อ่า ห้าห้า ทานต่อเนื่อง ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณลุกคุณป้าลุกลุกลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่มีอาการปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับวันนี้ท่านอาจจะเคยทานแล้วหรือยังไม่เคยทานนะครับหรืออาจจะยังลังเลสงสัยหรือมีความท้อแท้ใจนะครับกินมาหลายที่แล้วรักษาที่ไหนก็แล้วนะครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับวันนี้ให้ทุกท่านลองเปิดใจในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนผงชนิดเข้มข้นนะครับสารสกัดนวัตกรรมนะครับในการที่จะไปช่วยฟื้นฟูดูแลอาการปัญหาที่ทุกท่านเป็นอยู่
ก็บ่นปวดขาลองตัวนี้สิ
อ่า
อ่าเปิดใจลองรับดูดีนะถ้ากินได้ผลแล้วก็ไปบอกต่อแล้วกัน
ครับ นี่จะมารีวิวในส่วนของดีบูนผงนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับรูปกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแบบกล่องเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสารสกัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าดีบูนดีบูนเด้นะครับก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของสารสกัดข้างกล่องนะครับก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับมีสารสกัดถึงเจ็ดชนิดนะครับเข้มข้นนะฮะสารสกัดนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เลขที่ออยอนะครับระบุไว้ชัดเจนนะครับสถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้ดีบูลจะสามารถจะช่วยเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าอักเสบนะครับ เสียงดังในข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับเสียวแป๊บตามข้อนะครับก็วันนี้ก็ช่วยได้ข้ออักเสบต่างๆช่วยได้หมดเลยนะครับเส้นตึงนะครับกระดูกทับเส้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะครับ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด ห้า ซอง ก็สามารถที่จะชงทานหลังอาหารเช้านะครับ เพียงวันละ หนึ่ง ซองเท่านั้นนะครับ ก็ หนึ่งถึงสอง กล่องนะครับ ก็อาการของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจัดจำหน่ายมาแล้วเกือบ สิบ ปีนะครับ มีลูกค้าที่ทานแล้วดีขึ้น แล้วก็เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับดีบูลของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองเปิดใจนะครับ ในส่วนของการใช้ดีบูลในการที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลอาการกระดูกของข้อของท่านเองและคนที่ท่านรักนะครับ